สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 25 มิถุนาค่ะ 2563 มื้อนี้จะพามาเลาะท่งอีกแล้วค่ะ หาเลาะท่งเบิ่งควาย ควายคอกนี้ คอกนี้เยอะๆ คอกนี้ พอดีอากาศก็ครึ้มๆ แน่ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็โอเค อันนี้เบิ่งไกลๆ ค่ะ เพราะว่าไกลบ่ได้ เพราะว่ามันเห็นแล้วมันจะตื่น เพราะว่ามันบ่เคยเห็นน่ะนะ มันเห็นแล้วมันจะตื่นคน ก็เลยถ่ายไกลๆ ให้ชมบรรยากาศไกลๆ นี่แหละค่ะ มีฝูงเดียวแล้วค่ะเนี่ย แต่ควายเพิ่นหักหลายโต ฝูงนี้ บ่ไปนำหมู่เลย ไปเดี่ยวๆ ไปเดี่ยวๆ พอเห็นพะสิย้านตื่นละ ไปใกล้หลายพะย้านตื่นนะ ก็เลยถ่ายไกลๆ ถ่ายใกล้ๆ ก่อน มีตัวน้อย ตัวใหญ่ ตัวกลาง ตัวเล็ก ตัวเถิก แต่ละฝูงก็จะถามเบิ่งอยู่ค่ะว่าเพิ่นจะขายบ่หรือจั่งใดนะ แต่ละฝูง แต่ละหมู่ ก็จะถามเบิ่งว่าคอกใดเพิ่นสิขายแน่ ถ้าคอกใดเพิ่นขายก็สิโพสต์ให้เบิ่งค่ะ จะถ่ายให้ชมนะคะ ถ้าคอกไหนจะขายค่ะ อันนี้มาชมบรรยากาศท้องทุ่งก่อนนะคะ ดีแต่อากาศบ่แดด ทางนั้นน่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าฮ้องอยู่ ทางนี้โดดบดๆ แหน่จักหน่อย แดดบ่เท่าไหร่ แต่มันอากาศร้อน อากาศร้อนอบอ้าว ร้อนตับแตก ร้อน คนเลี้ยงควายเพิ่นว่าเมื่อวานแฮงฮ้อนเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่ แต่มันหากบ่แดด โอ้ย เลี้ยงควายเมื่อวานนี่ฮ้อนขนาดเพิ่นว่า มันเด้ เอายืนเบิ่งละ อย่าเด้อ อย่ามาไกลเด้อ พี่น้องป้องปาย ถ้าไปบ้านใด ถ้าคอกใดเพิ่นสิขาย ก็จะถ่ายให้เบิ่งค่ะ ติดตามด้วยนะคะ ทุกทุ่งนา มีทุ่งนา มีในคอก แล้วก็มีตลาดค่ะ แล้วก็จะถ่ายให้เบิ่งค่ะ โอ้ย เสียงเขียด เสียงเขียดจะนามันร้องแอบแอบ ฝูงนี้ก็จะถามเบิ่งค่ะ บ่าหาเพิ่นขาย เขียดจะนามันฮ้องให้ฟังแล้ว ฮ้องให้ฟังแล้ว เขียดจะนามันร้องแอบแอบ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ทั้งอึ่งอ่างทั้งเขียด ฮ้องนองละงมไปเลย ฝนตก แต่ปลาหาบ่ขึ้นเพิ่นว่า เพิ่นไปใส่ปลานะ ว่าสิได้บ่ได้เพิ่นว่า มันยังฮู้จักอยู่ว่าอันน้ำยังบ่หลายนะ แต่ถ้าน้ำหลายน้ำขึ้นนี่ ปลามันจะมาขนาด มันจะหลาย เลาะไปกินหญ้าไป ไปจักหน่อยเข้าป่าแล้วก็บ่เห็นแล้วนี่ บ่หาเข้าป่านี่ ได้ถ่ายแต่ตอนที่อยู่ในทุ่งนี่ล่ะ เข้าป่าลี้ลัดลี้ลัดแล้วก็บ่เห็นละ โอ้ คือฮ้องแท้ เขียดจะนามันร้องแอบแอบ เห็นควายเล็มหญ้าแล้วก็ฟังเสียงเขียดจะนา ฝนตกแล้วทางนั้น อย่าเพิ่งมาเด้อทางนี้ ฝนตกเดี๋ยวได้แล่นเด้อ แล่นบ่ทันเด้อฝนตก ควายฝูงนี้ก็จะเข้าป่าละ จะวิดละ จะวิดดอนละ กินไปเรื่อยๆ ก็จะวิดดอนละ แต่หากยังบ่ได้เข้าไปไกลนะคะ มันสิตื่นนะ ไปหาเพิ่นขายยังสิเข้าไปเบิ่งไกลๆ หาเพิ่นแยกโตขายว่าเพิ่นสิขายโตใด แยกขายโตใด จั่งสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มาหาถ่ายแล้วก็อันมาถามเบิ่งว่า คอกใดเพิ่นสิปล่อยแน่นะ คอกใดเพิ่นสิขายแน่ ไปแล้วจะวิดละ จะเข้าป่าแล้ว จะเบิดแล้วอะ เข้าป่าวิดแล้วเด้ จะวิดละ บ่ได้เข้าป่าตะวิดละ จะไปเบิดละ โอ้ เข้าป่าลุดๆ ละ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ ให้กิตติมาสาวบ้านดอนแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจที่ติดตามช่องกิตติมาสาวบ้านดอนด้วยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า